สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปลาแสงอาทิตย์ยักษ์เกยตื้นบนชายฝั่งใต้ของออสเตรเลีย ชาวประมงท้องถิ่นพบปลาแสงอาทิตย์ขนาดยักษ์เกยตื้นอยู่บนชายหาดบริเวณปากแม่น้ำเมอเร ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย สื่อต่างประเทศรายงานว่า ชาวประมงชาวออสเตรเลียสองราย พบปลาแสงอาทิตย์ยักษ์ลอยมาเกยตื้น บนชายหาดบริเวณปากน้ำเมอเร ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย ทางด้านแฟนสาวของหนึ่งในชาวประมงเล่ากับสื่อท้องถิ่นว่า ขณะที่เธอและแฟนเดินอยู่บริเวณชายหาดนั้น ก็ได้พบซากปลาตัวนี้เข้า ในตอนแรกเธอและแฟนหนุ่มคิดว่า มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากกระดาษ จนเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ จึงพบว่ามันเป็นซากของปลาแสงอาทิตย์ ทางด้านนายลาฟ ฟอสเตอร์ ผู้จัดการฝ่ายคอลเลกชันปลาของพิพิธภัณฑ์ South Australia กล่าวว่า ปลาแสงอาทิตย์นับเป็นหนึ่งในปลาที่พบเจอได้ยากมากในบริเวณนี้ นอกจากนี้นายฟอสเตอร์ยังกล่าวอีกว่า ปลาแสงอาทิตย์ตัวดังกล่าวมีขนาดกลางเท่านั้น ทั้งนี้ปลาสายพันธุ์ดังกล่าวขนาดใหญ่ได้ถึง สองจุดสาม เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า สอง ตัน สามารถพบได้ตามน่านน้ำมหาสมุทรทั่วโลก ชื่อของมันมาจากลักษณะนิสัยชอบนอนอาบแดดอยู่บริเวณผิวน้ำเป็นเวลานาน เพื่อความอบอุ่น ก่อนดำลงใต้มหาสมุทรที่หนาวเย็นลึกลงไปกว่าหลายร้อยเมตร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ